วันนี้แม้อากาศจะร้อนจ้า แม้ชานปล่อยปลาจะทรุดลงก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญบุญของเราแม้น้อย เรื่องทำบุญปล่อยปลานี้ไม่ได้เป็นเรื่องบำเพ็ญบุญในปัจจุบันสมัยเท่านั้น หากแต่มีมาแล้วในครั้งพุทธกาล กล่าวคือมีสามเณรน้อยองค์หนึ่งชื่อติสสะอายุเจ็ดปีมาบวชด้วยศรัทธาได้ถวายตัวเป็นศิษย์พระสารีบุตรเถระเจ้าพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธองค์ พระสารีบุตรได้พิจารณาว่าสามเณรติสสะชะตาถึงฆาตจะต้องมรณภาพภายในเจ็ดวัน พระสารีบุตรเมตตาปรารถนาจะช่วยสามเณรให้มีอายุยืนยาวนาน แต่จะมิสำเร็จได้หากไม่ประกอบเหตุอันสมควร จึงได้ให้สามเณรติสสะปรงอายุสังขารเสีย พอสามเณรได้ฟังดังนั้นในฐานะนักปฏิบัติธรรมก็มิได้สะทกสะท้านหรืออะไรในชีวิตแต่อย่างใด ไหนๆก็จะละสังขารแล้วจึงขออำลาพระอาจารย์สารีบุตรไปโปรดโยมบิดามารดาสักสามวันเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อได้รับ เถรานุญาตแล้ว ก็ออกเดินทางกะว่าจะใช้เวลาไปกลับให้ทันก่อนกำหนดเพื่อฟังธรรมจากพระอาจารย์สารีบุตรเป็นครั้งสุดท้าย ในระหว่างการเดินทางเนื่องจาก ในช่วงเวลานั้นเป็นฤดูแล้งน้ำในลำธารห้วยหนองคลองบึงเหือดแห้ง สามเณรได้เห็นปลาน้อยใหญ่จำนวนหนึ่งดิ้นทุรนทุรายใกล้จะถึงเวลาตายอยู่ในแหล่งน้ำที่กำลังเหือดแห้งด้วยจิตที่เมตตา จึงได้นำจีวรช้อนตักปลาฝูงนั้นไปปล่อยในแม่น้ำสายใหญ่แล้วจึงเดินทางต่อไป หลังจากโปรดโยมบิดามารดาเป็นที่พอใจแล้ว และเดินทางกลับมายังสำนักของพระอาจารย์สารีบุตรแล้ว พอครบกำหนดตามที่พระอาจารย์บอกไว้ก็เข้าไปกราบลาเพื่อขอฟังธรรมก่อนการละสังขาร แต่พระสารีบุตรกลับไม่แสดงธรรมโปรด และได้กล่าวกับสามเณรว่า กรรมดีที่เณรได้ช่วยชีวิตฝูงปลาน้อยใหญ่ ซึ่งบังเอิญเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเณรมาแต่อดีตชาติ ประกอบกับบุญกุศลที่เณรได้ทำไว้ด้วยการถือเพศบรรพชิตในปัจจุบัน ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเกิดความปีติ ทั้งสองฝ่ายยินยอมให้กรรมหนักถึงตายของเณรหลุดพ้นด้วยการอโหสิกรรมต่อกัน เณรได้พ้นกรรมบัดนี้แล้ว นับแต่นั้นสามเณรติสสะก็มีผิวพรรณผ่องใสและมีอายุยืนยาวนาน การปล่อยปลาหรือการช่วยชีวิตสัตว์ หากกระทำโดยจิตเป็นบุญกุศลด้วยเมตตากรุณาเช่นเดียวกับสามเณรติสสะ ย่อมมีอานิสงส์มากดังกล่าวแล้ว